นะครับผม บรรยากาศมันจะฝนตกครับผม เมฆก็สวยบ้าง ไม่สวยบ้างนะครับ เนี่ยเขานะครับ เขาเป็นวงกลมนะครับผม เขาลูกนั้น ยังไปภูแฝกก่อนนะครับผม มาเดินเที่ยวอ่างเก็บน้ำตั้งแต่เช้าเลยครับผม ปลาเอาไม่ได้ครับ ท่อนไม้เยอะครับ ท่อนไม้หนามนี่แหละครับผม เนี่ยเขาตัดแล้วก็กองแล้วก็โยนทิ้งไปอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่เสียงอะไรนะครับผม เสียงจอดบูธครับ อีสานเขียวครับ เขียว ด่านนี้ยังไม่เต็มนะครับ อ่างเก็บน้ำครับ ดูน้ำครับ ไม่มีครับผม เดินทางไปเรื่อยๆครับ ผมก็เดินนะครับผม โน่นรถจอดอยู่โน่นนะ คันแดงๆครับ ไม่เรือนะครับวันนี้ เขาเป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวดูอ่างเก็บน้ำนะครับ อ๋อ เสียงจอดบูธลงน้ำเขาดังอิดออดอิดออดนะครับ น้ำลึกนะครับนี่ครับผม ว่ามันแห้งนะครับ ตรงนี้ 4 เมตรนะครับผม ความลึกนะครับ ข้าวหวานครับ ด้านโน้นก็จะเป็นภูแฝกครับ ข้ามนั้นไปก็จะถึงห้วยผึ้งครับ ห้วยผึ้งครับ ผึ้งอย่างเดียวครับ ด้านนี้เขาแหลมๆนั้นไปก็ จะเข้าดงหลวงครับ ถ้าด้านนี้แหลมๆไปก็จะขึ้นสร้างขอ สกลนครนะครับ ถ้าขึ้นแหลมๆด้านนี้ไปก็เต่างอยนะครับ ไม่ได้ครับพูดไปเรื่อยเปื่อยครับตามภาษา หลังคาแดงครับ เขียวมากแล้ว วันนี้ครับ น่าจะตกครับวันนี้ครับ โอ้ไกลเหมือนเดิมไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เดินมาไกลถึงนี่เลยเหรอรถจอดอยู่นู่นครับสีแดงๆนะครับ ธรรมชาติสวยงามครับ ปลาก็ขึ้นอยู่ครับ อยู่ตามโขดหินนะครับ ว่าจะ ลองปักเบ็ดดูมั้งครับฝนตกอย่างนี้ หน้าขานกันอ่างเก็บน้ำน่าจะปรากฏก็น่าจะกินนะครับ ลมมาแล้วครับผม ลมพัดตึ้ม รีบเดินครับ พอฝนตกครับ วันนี้ ผมจะไป วัดบางคำนะครับผม ครับวันนี้ก็เตรียมตัวก็ออกไปเลยแล้วครับผมออกไปวัดบางคำครับไม่ได้ไปเลย อ๋อนกก็นกเขาอีก เดินไปพูดไปหอบครับฮิปหอบครับ นี่สวยงามครับนี่ครับอาทิตย์ครับ ลากแล้วครับทีนี้ลากขาแล้วครับผม ทีแรกยังเดินดีดีอยู่ บรรยากาศสวยงามครับ โอ้ครับมาแล้วครับผมนุ่ง ฝนครับ ปลานะครับ ปลา นู่นครับ นู่นครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ ไม่ได้ครับ เอาไม่ทันครับ เดินโขดหินครับ ไม่ถนัดครับ นู่นครับ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว ครับ อ๋อ สุนัขเห่า หมาก็ยังเห่า เห่าช่วยอีกนะครับผม ปลาครับ ขึ้นมาอยู่ครับ นั่นครับ มันขึ้นมาที่ฝั่งแล้วครับผม ไปแล้ว หูดีตาดีนะครับ ปลานะครับผม แค่เราเดินอย่างนี้มันก็ลงไปน้ำลึกแล้วครับ จะหาไปทำแหนมให้หมดเลยครับ รู้สึกว่าอร่อยครับ ลองชิม นะครับ ปลาครับ ปลา จะถึงรถแล้วครับ ครับ ลาด้วยภาพนี้ครับผม บ๊ายบายครับ